สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอิงเอยค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับพบกับรายการทีวีเจ๊สั่งลุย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 วันนี้เราจะมาแข่งกินอาหารพิสดารกัน เราจะมีกติกาอยู่ว่าจะให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองสุ่มเมนูสองอย่างระหว่างเมนูที่ดีและอร่อยสุดๆกับเมนูที่อะจุยโอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วมาติดตามกันดูว่าใครจะได้หมายเลขอะไรและจะสนุกหรรษาแค่ไหนไปติดตามชมกันเลย
หมูเปล่า
เอาแก้วมาอยู่ในกล่อง
เอิงเอยสาวน้อยประไสใจดีเขาสามารถกินอาหารได้อร่อยอร่อยมากๆมาดูกันว่าวันนี้เขาจะสามารถกินอาหารได้อร่อยอร่อยแบบที่เคยทำได้หรือไม่
อยู่ไหนว้าเอากล่องมาสองแก้ว
เธอละมุนแรงมาก
ถ้าถ้าถอดถ้าถอดถุงถุง
กิ๊กสาวสวยใจกล้าเธอสามารถกินของแปลกพิสดารได้ทุกอย่างมาดูกันว่าวันนี้ของที่เธอได้นั้นเธอจะสามารถกินมันได้หรือไม่ไม่ไม่เมนูทั้งสองอย่างของเราวันนี้เป็นอะไรไปดูกันหมายเลขหนึ่งดูกรอบๆทอดๆไม่รู้เป็นอะไรดูไกลๆนึกว่ากุ้งหรือปูหรือเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะหมายเลขสองโอ้โห ตัวอะไรครับเนี่ยมันดิ้นได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใครจะได้หมายเลขอะไรกันไป น่ากลัวจังเลขสอง โดยกติกาของเราจะให้ทั้งคู่ปิดตานะครับแล้วก็เป่ายิงชุบกันการเลือกหมายเลขครับใครชนะก็จะเลือกหมายเลขที่จะกินไปก่อนนะครับ
หนึ่งสอง
ชูชูชุบ
อะไรอะกิ๊กนั่นคือ
นก
กิ๊กคืออะไร
นกไง
มือมันไม่มี
อะไรไม่มีเนี่ย
อ๋อ
กรรไกรค้อนกระดาษ
ไกลไขทางไหนโอ้โห
โอเค
กรรไกรค้อนกระดาษมึง
มึงเป็นคนภาคอะไรเนี่ย
ชูชูชุบ ชูชูชุบ
เหมือนกัน
ชูชูชุบ
เหมือนกัน
ชูชูชุบ
เหมือนกัน
กูเหนื่อยแล้วไม่ได้แล้ว เอาไป
เอาใหม่
ชูชูชุบ
โอเคเอิงชนะเอิงเลือกก่อนค่ะ
และคนที่ได้เลือกอาหารคนแรกเป็นคุณเอิงนะครับคุณเอิงเลือกเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะเลือกของดีไปเลย
มันเป็นของดีใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาเบอร์อะไรคะ
เบอร์หนึ่ง
โอเค
เบอร์หนึ่งนะครับเป็นอาหารเมนูทะเลทอดจากร้านทะเลทอดชื่อดังย่านสีลมมาพร้อมกับน้ำจิ้มหวานๆถูกใจ
เบอร์สองค่ะ
สอง
แต่ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะกินอะไรอ่ะ
ต้องเป็นอันนี้แน่เลย
ฮะเดี๋ยวก่อนหรือว่าเจ้านี่มันเบอร์สองหนอนด้วงสาคูหนอนพวกนี้ราคาไม่ใช่เล่นๆนะครับพวกกิโลกรัมละสองถึงสามร้อยบาทไม่กินคงเสียดายแย่เลย
เฮ้ย แต่มันเป็นของดีไง
คนแรกนะคะ
เอาปากกว้าง
นี่
มากลัว
อาปาก
โอ้
ว้าย ว้าย
โอ้ยโอ้ย
พี่ปุ้ย
อาปาก
กูร้องไห้จริงนะ
อาปากเร็ว เร็วอาปาก
อ้าว
เร็ว
อีน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อะไรอ่ะ
อาปากก็เร็ว อ้าวคนแรกไปแล้ว
โอ้ยเสียงกรอบๆ
โอ้ยคนแรกไปแล้ว
เป็นอะไร
คนที่สอง อืม
มาเล่น
แต่กูได้กินของทอดอะอันหนึ่ง
โอ้โห
แล้วเวลาหลับตาแม่งจะได้รสชาติแบบ
น่ากินมาก
รสชาติมากกว่าไม่หลับตา
รสชาติน่ากินมากอันเนี้ยบอกเลย อืมค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ยหา
เดี๋ยว
ความรักความ
นับหนึ่งถึงสาม
อร่อยอร่อยอร่อย
อะไรวะ
อร่อย อ่ะ หนึ่ง
โอ้ยมึงเร็วๆเขาบอกของดีไง
เออโอเค อ่ะ
เอากว้าง
อะไร เอาเร็วๆเอาปากกว้าง เอากิน
อ่ะ
เปิดตาเปิดตาเปิดตา
เปิดได้เลยเหรอ
กินเข้ากินเข้า กินเข้า
ออกไป
อะไร เอากิ๊กเป็นอะไร
เฮ้ย
กิ๊ก เป็นอะไร
มันแตกในปาก
ไส้แตกอ่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเป็นยังไง
อี ยุบยับ
มันแบบมันแตกในปากมันเป็นน้ำแบบ
กินยังไงไม่กิน
มันก็โอเค
โอเคเหรอ
มันก็ ไม่โอเค
ก็ไม่โอเคเท่าไหร่
มันก็พี่ลองลองกินดิ
ของโปรดกิ๊กนะคะของโปรดซีกิ๊กที่บ้านกินอยู่แล้วเนอะเอาไม่ใช่หรอ
เออ
สองตัวยั่วๆจ้า อุ้ยมันกัด
คำแนะนำในการกินหนอนด้วงอย่าลืมเอาปากมันออกไม่งั้นมันจะกัด
เอาหัวมันออกมาไม่ทันมันใจหัว
กิน
มันต้องแบบนี้สิการกินที่ปลอดภัยที่สุด
สุดยอดมากเก่งมากค่ะขอบคุณสำหรับเจ้านายเรานะคะที่
จัดอาหารสุดพิเศษมาให้เราวันนี้
ขอขอบพระคุณเคยท่องปะ
หน้าตาเหมือนสามแฉ่ง
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณาไม่เคยเข้าค่ายหรอ
เกิดเกิด เกิดไม่ทันค่ะ
โหเกิดไม่ทัน เมื่อกูห่างกันแค่ปีเดียวเอง ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ลาไปพร้อมกับน้องๆแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ทั้ง YouTube Facebook TikTok นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ JEHPUY นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าครบ หนึ่งพัน Subscribe นะคะ JEHPUY เราจะแจกทอง หนึ่ง บาท อย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย